I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีครับ วันนี้น้องปิ้นกำลังไปเที่ยวทะเลสัตหีบหนึ่งวันครับ วันนี้น้องปิ้นออกเดินทางตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้า กะว่าจะไปถึงทะเลช่วงเช้าๆหน่อย วันนี้เรามาหาดทรายแก้วซึ่งอยู่ในศูนย์ฝึกทหารใหม่ที่สัตหีบ และเดี๋ยวเราจะไปแลกบัตรก่อนนะ
แลกอย่างเดียว
เขาบอกว่าจ่ายตังข้างใน
ตอนนี้ป้าๆไปแลกบัตรมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าอะไรเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวเอาบัตรตัวนี้ไปชำระเงินด้านในนะคะ เส้นทางไปหาดทรายแก้วสวยมาก ธรรมชาติสุดๆ สวยเนาะ ต้นไม้เยอะอะ ร่มรื่นมาก มีควายข้ามถนนด้วย แล้วเราขับตรงต่อไปเรื่อยๆนะ ยังไม่ถึงจุดซื้อบัตรนะทุกคน ขับไปก่อน เมื่อกี้เป็นแค่จุดตรวจเฉยๆ ขับตรงมาเรื่อยๆก็เลี้ยวซ้ายตามป้ายนี่นะคะ
สรุปยังไม่ตรง
หาดทรายแก้ว อันนี้คือจุดจำหน่ายบัตรซื้อตั๋วเข้าไปหาดทรายแก้วนะทุกคนอยู่ตรงนี้ ผู้ใหญ่
เออรถมาต้องไปลง
ผู้ใหญ่ราคาอะไร ผู้ใหญ่ค่าบัตรราคา ห้าสิบ บาท ส่วนเด็กราคา สิบ บาท และตอนนี้เราก็ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้ใหญ่เหรอ
ผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท เราซื้อ
ต้องหกปีถึงหกถึงสิบห้าปีถึงจะคิด
อ๋อ เด็กอายุ หกถึงสิบห้า ปีนะ ค่าบัตร สิบ บาท ส่วนผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท เด็กเล็กฟรีจ้า ไปต่อเลย และตอนนี้เรามาถึงด่านตรวจบัตรแล้ว ตรงไปสามร้อยเมตร Blue Sea อันนี้เป็นที่จอดโซนหาดทรายแก้ว แต่เราจะไป Blue Sea เราตรงไปอีกสองร้อยเมตร นี่ที่จอด ที่จอดข้างใน และตอนนี้เราก็ถึง Blue Sea Cafe ที่จอดรถเยอะนะ ตอนนี้เรามาถึงก็ประมาณ เก้าโมง ว้าว บรรยากาศดีมาก สวยจังเลย อืม ตอนนี้ถึง Blue Sea Cafe แล้ว บรรยากาศดีมาก สวยโคตร ฟีลเหมือนแบบข้ามเกาะเลยอะทุกคน มันเป็นหาดส่วนตัวของทหารเรือ แล้วน้ำคือใสอะ แล้วเนี่ยฝนตกหน่อยๆ เขามีพายเรือคายักด้วย นี่เพิ่งเก้าโมงเองนะ คนเยอะมหาศาลเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าเป็นชายหาดยอดฮิต ตอนนี้ฝนตกแล้วนะทุกคน <laughs> และที่ร้านนี้นะ ก็คือถ้าใครมาทานอาหารที่นี่ก็คือสามารถพายเรือคายักฟรีด้วย นี่นี่นี่เรือเขาอยู่นี่ค่ะ นี่นี่เห็นไหมบังต้นสนบัง อืมฝนตกแล้ว ว้าว มาแล้ว น่าทานจังเลย ว้าว ว้าว นี่มันของป้า <laughs> ไม่ใช่ของเรา เอาคืนป้า
มิ้นกินน้ำหน่อยหมามี
กินน้ำบลู รอแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำบลูซีน่ารักมากเลยอ่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอ วิปครีมเยอะ วิปครีมของโปรดด้วยเหรอ ตอนนี้อาหารมาครบแล้ว เดี๋ยวเราจะทานข้าวกันนะ น่ากินทั้งนั้นเลย นี่ขนาดช่วงฝนตกอ่ะ คนก็ยังแบบ ยังเล่นน้ำกันฉ่ำเลยอ่ะ โอ้ คนเยอะมาก แล้วบรรยากาศคือดีนะ ขนาดนี้ฝนตกนะ เรากำลังจะมาหามุมถ่ายรูปกับโขดหินกันนะคะ เด็กชายปิ้นห้อยเป็นลิงเลยอ่ะ
น้ำมันจะเก่า
<laughs> อ๋อ ป้า มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย เนี่ยถ่ายกับบนโขดหินแล้วก็ แพลนไปฝั่งเนี้ยสวยนะ บรรยากาศดีมากเลยอะ เย้ วันนี้น้องปิ้นอยู่ที่ทะเลสัตหีบ
ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร
ว้าว บรรยากาศโคตรสวยเลยอ่ะ มุมเนี้ย ฟีลเหมือนอยู่เกาะเลยอ่ะ แต่ที่นี่ไม่ใช่เกาะนะจ๊ะ นี่คือบรรยากาศแถวร้าน Blue Sea สวยเนอะทุกคนสวยมาก แล้วน้ำคือใสมากด้วยนะ เนี่ย แล้วโซนนู้นเขาเรียกว่าหาดทรายแก้ว ซึ่งหาดนี้จะอยู่ในค่ายทหารเรือนะทุกคน ซึ่งถ้าใครเข้ามาก็คือจะมีค่าเข้าคนละ ห้าสิบ บาทสำหรับผู้ใหญ่เด็ก สิบ บาท <laughs> เด็กกลัว ปิ้นกลัวทรายเลอะเท้าดูดิเกาะเป็นลิงเลยอะ <laughs> เฮ้ <laughs> นี่นะใครอยากมาทะเลแบบ feel หาดสวยน้ำใสไม่ต้องข้ามเกาะ แนะนำเลยที่นี่ ถ้าใครไม่อยากแบบมานั่งปิกนิกเสือที่หาดก็ร้าน Blue Sea เลย เขามีโต๊ะให้นั่งชิลๆห้องน้ำฟรีพายเรือคายักฟรีด้วย นี่เพิ่งสังเกตว่ามันคือน้องหอยอะ น้องหอยสีดำๆ เยอะมากเลยอะ เขาเรียกว่าหอยอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจมุมถ่ายรูป
ลูกไหนลูกไหน
แถวโขดหิน
ตัวนี้ไหน
ตรงนี้ไง
ตัวนี้ต้นที่โดนได้
โอ
ตัว้ นี้ที่โดนได้โดน
มีต้นกระบองเพชรด้วย
ต้นตะบอลเป็นนะ
ไม่รู้จะมีน้องลิงหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ตอนที่เราจอดรถเราเห็นน้องลิงเยอะเลย
น้องดินอยู่ไหนน้องดินอยู่ไหนมันนี่
อยู่แถวที่จอดรถอะ เห็นไหม
อืม
ลิงเยอะมาก แต่ว่าโซนนี้ยังไม่เห็นนะ
นี่ไหนตรงนี้ตรงนี้พี่น่าจะมาตรงนี้
ไปหาโซมิเหรอ
ตรงนี้
พี่ปิ้นอยากไปหาโซมิแล้ว <laughs> หลังจากที่พวกเรากินข้าวอิ่มอร่อยกันแล้ว เราก็มาเดินเล่นแถวชายหาดทรายแก้ว คนเยอะมาก เพราะว่าวันนี้เรามาวันอาทิตย์ ฝั่งนั้นคือโซนที่เราไปนั่งร้านอาหาร Blue Sea มา จะอยู่ด้านในสุดเลยนะทุกคน <laughs> ทุกคนที่นี่คือคาเฟ่ในค่ายทหารอะ อย่างสวย วิวดีเวอร์ ที่แรกว่าจะออกไปแล้วนะ แต่ว่าเห็นแวบๆก็เลยเลี้ยวมา บรรยากาศดีมาก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสั่งกาแฟแป๊บนึง โซมิดูพี่เหรอ พี่กำลังชงกาแฟให้ป๊าป๊าเหรอ
ไม่ได้คนแน่เลยดูดพีชไปหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่โซดา
<laughs> ปิ้น ปิ้นถึงบอกว่า
มันซ่าเกินไป
มันซ่าเกินไป <laughs> เดี๋ยวไฟช็อตค่ะ เดินข้างหน้าค่ะ ปิ้นเราไปชมวิวกันอยู่ข้างหน้า วิวสวยมากเลย ว้าว มีโต๊ะแคมปิ้งด้วยอ่ะ โอ้ วิวสวยไหม วิวสวยมาก มีแมลงเหรอ ผึ้งเหรอ หรือยังไง สวยมาก ที่นี่คือคาเฟ่ที่อยู่ในค่ายทหารนะคะ